สวัสดีครับ ผมจะมาสอน basic นะครับ ในท่าเดินถ้าเราไม่ได้ไปเดินข้างนอกนะครับ อาจจะมีฝุ่นหรือบาดเจ็บส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ถ้าไม่ปวดเข่ามากนะครับ ก็จะฝึก basic ตรงนี้ไปก่อนนะครับ พวกแขนนะครับ ตรงนี้แขนนะครับ ฝึกดึง ฝึกดึงนะครับ ฝึกดึงอย่างนี้ ดึง ดึงแขนอย่างนี้ดึง ฝึกดึง ดึงสวิงอย่างนี้ครับ ดึงนะครับ ดึง ฝึกดึงแบบนี้นะครับ ส่ายส่ายครับ อยู่นิ่งก่อนนะครับ ไม่เคลื่อนไหวนะครับ อยู่นี้ ดึง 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 ฝึกเนี้ยทำหลายๆครั้งนะครับ ดึงให้เร็วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดึงอันนี้ครับ ดึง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  speed แล้วก็ดึงช้าๆนะครับ นี่คือการดิวแขน ถ้าเกิดดิวเท้าเราจะดึงแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่เราดึงแบบนี้นะครับ ดึงแขนนะครับ แล้วจะมีวิธีหนึ่งก็จะเป็นการพวกสะโพกนะครับ เวลาเดินเนี่ยเราจะทำแบบนี้นะครับดึงนี้ดึงอันนี้ ฝึกนี้ฝึกดึงอันนี้อยู่กับที่นะครับ ไม่ต้องออกข้างนอกบ้านนะครับ น้องเดี๋ยวมีโค้ชจะทำให้ดูนะครับว่า คลิปนี้ฝากถึงลูกศิษย์ด้วยนะครับ ที่ฝึกวิ่งฝึกเดินอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ยืนตรงๆหย่อนขาแบบนี้นะครับหย่อนแบบนี้นะครับหย่อน แบบนี้ครับถ่ายน้ำหนักอยู่ที่สะโพก ตรงนี้ไม่ยกนะครับ ตรงนี้ไม่ยก ตรงนี้ไม่ยกนะครับ ไม่ยกนะครับ อยู่เนี้ยอยู่นี่ก่อนนะครับ ฝึกเท้าใส่เอวไว้นะครับ แบบนี้ นะครับ เอาสะโพกดึงกลับมานะครับ ดึงอันนี้ ดึงนี้นะครับ ดึง ดึงนะครับ ผมหย่อนเข่าไปนะครับ แล้วก็เข่าข้างนี้คือตึง ตึงนะสะโพกคือตึงตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วข้างนี้ก็ดึงกลับมาฮึส ฮึสแบบนี้ครับ ดึงอันนี้ ดึงอันนี้ครับ ดึงอันนี้ จะเป็นสะโพกนี้ครับ ดึงกลับหลัง ดึงนะครับ ดึงอันนี้ ดึงอันนี้นะครับ ดึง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  นะครับ ดึงอันนี้นะครับ ถ้าดึง ดึง ดึงดึงนี้ดึงนี้อยู่กับที่นะครับ เท้าเนี่ยจะไม่ยกขึ้นยกลงแบบนี้นะครับ ไม่เอานะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ไหมอยู่นี่ครับ ดึงอันนี้ เดี๋ยวผมพยายามทำให้อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่นี้ปึ๊บ อยู่นี้ก่อนก็ได้ครับกอด เอวแบบนี้นะครับ ตามแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ยก นี่สะโพกนี้ให้มันโดนตรงนี้นะครับ ใช้สะโพกเวลาดึงอันนี้ เวลาเราเดินเร็วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดินปั๊บแบบนี้ครับ เปิดฝ่าเท้าแบบนี้ครับ จะเดินเปิดฝ่าเท้านะครับ จะเดินลักษณะแบบนี้ นี่เดิน เดินนี้เดิน เดินนี้เดินนะครับ เดิน เดินนี้ นะครับ ก็พยายามฝึกท่าดิวนะครับ แบบนี้ อยู่กับที่นะครับ อยู่นี่ อยู่นี่นะครับฮึส ฮึส เท้าใส่เอวก็ได้นะครับ ถ่ายน้ำหนักมาที่ก้นนะครับ สะโพกดึงกลับมานะครับ เข่าหย่อนลงไปนะครับ คล้ายๆเหมือนเราพักแถว พักเข่าอยู่แบบนี้นะครับ หย่อนอย่างนี้ครับ หย่อนอย่างนี้ครับ เหมือนกับเราถ่ายน้ำหนักนะครับ ประมาณนี้ อย่างนี้ครับ เนี่ยฝึกอย่างนี้อยู่กับบ้านนะครับ อยู่แบบนี้ครับ ดึงนี้นะครับ ดึง ดึงสะโพกดึงนะครับ ดึงนะครับ ดึง ดึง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 แล้วก็ slow ช้าๆนะครับช้าๆพักหายใจนะครับพักหายใจนะครับสัก10วิสัก1นาทีก็ได้นะครับช้าๆช้าๆแล้วก็อัดอีกครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดึงนี่ดึงฝึกดึงช้าๆก็ได้ใส่ให้มันโดนสะโพกนะครับให้มันใช้กล้ามเนื้อได้ใช้งานนะครับแบบนี้ นี่ใช้เหมือนเวลาเราเดินช้าๆนะครับเดินแช่ เดินนี้แช่เดินนี้ อืดเหมือนกับเรากดอ่ะให้รู้ว่าโดนส่วนไหนของร่างกายนะครับไอ้โดนแบบนี้ที่เวลาเดินเร็วนะครับจะไปขาเปิดสปาเปิดฝ่าเท้าแบบนี้นะครับ ตบนะครับตบนี้นะครับ เปิดฝ่าเท้าพยายามถ่างขายาวๆนะครับเปิดปลายเท้าไปข้างหน้าเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้คือสัมผัสพื้นอยู่นะครับขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับเปิดไป ฮึบข้างนี้ไปแล้วนะครับพอข้างนี้ลงปั๊บข้างนี้ก็ตบเลยแต่คนทั่วไปจะเดินเต็มฝ่าเท้าดูแบบนี้แต่นักวิ่งระดับโลกนักเดินระดับโลกเขาจะไปแค่ส่วนส้นเท้าแล้วก็ปลายเท้าจะจิกอยู่นะครับแต่ถ้าคนเดินช้าๆก็จะเห็นเต็มฝ่าเท้าแบบนี้มันก็ช้าเต็มฝ่าเท้านะครับ ก็เหมือนวิ่งนะครับก็จะใช้ส่วนปลายเท้าแบบนี้นะครับแต่เดินเนี่ยเราจะใช้เปิดฝ่าเท้าไปข้างหน้านะครับจะเป็นลักษณะนี้ เดินนะครับเดินเร็วนะครับเดินนี้ เดินนี้ครับเดินนี้อยู่นี้ครับเดี๋ยวนี้ ใส่นี้ครับต้องใส่แบบนี้นะครับ เอส อยู่นี้ก็ได้ครับดึง นะอันนี้อยู่ที่บ้านนะน้องลองไปฝึกดูนะครับเดี๋ยวโค้ชเพราะว่าปวดเข่าอยู่นะครับเข่าบางครั้งถ้ากรอขาแบบรอบแบบนี้ควงมันจะเจ็บนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ลองดูนะครับอาจจะไม่โดนกระทบตรงนี้โดยตรงนะอาจจะโดนแค่ตรงนี้ต้นขาตรงนี้นะครับดึงนี้ ดึงนะครับดึงอยู่กับที่ดูทีวีอยู่ก็ได้ดึงนี้ดึงแขนนะครับดึง นะครับ นะครับก็ลองฝึกดูนะครับแล้วก็ฝึกแบบนี้ก็ได้ครับฝึกกระยิงนี้ ฝึกแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับแบบนี้ นี่ครับให้เป็นกล้ามเนื้อตรงนี้ขึ้นมานะครับแบบนี้ นี่ฝึกแบบนี้ครับ นั่งอยู่ก็ได้ครับเนี่ยนั่งสองข้างตรงนี้ เกร็งขึ้นมาครับเกร็งแค่เกร็งหน้าขาตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้ เกร็งนี้เกร็งขึ้นมา ยกขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับยกขึ้นมาพร้อมๆมันจะเกร็งประมาณบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นี่ฝึก ตรงนี้ใช้เยอะเลยนะครับนักเดินนะครับใช้ตรงนี้นะครับฝึกอยู่ที่บ้านนั่งก็ได้นั่งแบบเก้าอี้ นะครับนั่งเก้าอี้แล้วก็ฝึกยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแบบนี้ ลองฝึกดูนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับก่อนนอนสัก3เซต4เซตก็ได้นี่ฝึกให้มันใช้งานตรงนี้ให้มันล้าไปเลยนะครับให้มันล้าตรงนี้ไปเลยนะครับเนี่ยฝึกนี้ โอเคนะครับเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากไว้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นทางการแต่ลองไปฝึกดูนะครับถ้าคนไหนฝุ่นเยอะช่วงนี้ที่กรุงเทพนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการวิ่งก็ทำได้นะครับปกติแล้วเวลาเรา speed ไปข้างหน้านะครับ speed เราต้องเป็นวงกลมต้องอาศัยพื้นที่แต่เรา speed อยู่กับที่ก็เอา ท่าสี่ท่ามาใช้ได้เลยนะครับจะเป็นท่าดิวดิวดิวหรือว่ายกแข้งยกขาพูดผิดต้องขอไปนี่ไปที่ซอยนี้นะครับคนที่วิ่งโซน2ก็อยู่เนี่ยซอย ซอยนี้ให้เป็นโซน2นะครับ แล้วก็ยกระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าขาแล้วก็ดีดไปข้างหน้าข้างหน้านะครับแล้วเราจะทำแบบนี้ได้นะครับ ซอยครับซอยอยู่กับที่ก็ได้หน้าทีวีนะครับ ซอยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 8 9 20แล้วก็ slow ช้าๆก็สูงอีก1 2 3 4 5 6วิ่งเร็วๆแบบนี้ครับเร็วๆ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 เร็วเร็วเร็วแล้วก็เตะหน้าเร็วๆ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 เร็ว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 แล้วก็นี่แล้วก็เตะหลังเร็ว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 แล้วก็พักสักหนึ่งเซตก็ได้สี่ท่าหนึ่งเซตสี่ท่าเซตที่สองสี่ท่าเซตที่สาม ตามตั้งห้าเซต ห้าเซตก็ได้นะครับ แต่ละเซตนี่คือสี่ท่าสี่ท่าก็คือประกอบด้วยเข่าต่ำนะครับเข่าต่ำก็นับเลย1 2 3 4นับจนถึง30ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่าไปเป็นเข่าสูง แล้วก็เตะหน้านะครับตำวนไป วกวนไปมานะครับข้อหมายความว่า1 2 3 4 5เข่าต่ำนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนถึง20นะครับทำเร็วๆก็ได้นะครับยิ่งยิ่งเร็วหัวใจเราก็จะแบบนี้ก็เหมือนกับที่เราวิ่ง speed 100ชก100นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับโอเคครับโค้ชโชคเป็นโค้ชสอนวิ่งออนไลน์คนไหนที่อยากจะเรียนวิ่งกับผมก็สามารถทักหาผมได้นะครับ ไม่ว่าจะสอบราชการหรือ 1 กิโลเมตร 1 ไมล์หรือว่า 1,600 เมตรนะครับก็มีนักเรียนก็มาเรียนกันหลายคนแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่ง 1 โลจนถึง 100 โลหรือว่า 100 ไมล์100 ไมล์ก็ 170กว่าโลลูกศิษย์ผม 160กว่าโลลูกศิษย์ผมก็ จบแล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจโค้ชโชคเดินยังไงให้เร็วกว่าวิ่งแล้วก็ใน YouTube ฝากขอบคุณลูกศิษย์ที่ดูคลิปนี้ด้วยขอบคุณทุกคนนะครับฝากลูกศิษย์กดแชร์หน่อยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็ระมัดระวังนะครับก็อยู่ในบ้านอาจจะฝึกใช้ท่าดิวแบบนี้นะครับอยู่กับที่ไปก่อนนะครับโอเคครับอยากให้ได้เหงื่อก็ต้อง speed เร็วตึ๊ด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 แบบนี้ครับฮึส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  นี่นะครับแบบนี้นะครับวิ่งอยู่กับที่ก็ได้หน้าบ้านก็ได้พื้นที่จำกัดก็วิ่งแบบนี้วิ่งสักชั่วโมงก็จะว่าคุณนะครับแบบนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ